สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้วันที่ 19 นะครับ เดือน 11 นะครับ กราฟทองตอนนี้ time frame day นะครับผมก็เมื่อวานจบ bullish นะครับ เต็มแท่งนะครับ ไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ ก็ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับ เพราะว่าทางด้านซ้ายมือเป็นแนวรับระดับ time frame week นะครับ ก็ตอนนี้ก็เบรกขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมมองว่ายังเล่นขึ้นได้อยู่นะ เพราะว่ายังมี gap ให้ขึ้นไปอีกนะครับประมาณเกือบ1,000จุดนะครับผมก็ดู time frame 4 ชั่วโมง อันนี้เส้นที่ผมตีไว้เป็นแนวต้านระดับ time frame day นะครับ แต่พอเราดูใน time frame 4 ชั่วโมงเหมือนจะติด แนวต้านซ้ายมือนะครับผมอาจจะต้องรอเขาเบรกตรงนี้ออกมาก่อนนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมีแนวรับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม ถ้า time frame 4 ชั่วโมงแท่งนี้จบแท่งนะครับ จบ bullish แบบนี้นะ ผมจะรอให้เขาเบรก แล้วก็พักตัวนะครับ อาจจะต้องดูใน time frame ที่เล็กลง นี่ time frame 30 นาทีนะครับ เราก็จะได้กรอบนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บ ก็ ขอดูซ้ายมือนิดนึง เป้าแรกอาจจะได้ไส้นี้นะครับผม ประมาณ 250 จุดนะครับผม กรณีเล่นลงก็ clean range นะครับ 800 กว่าจุดนะครับ 2 วันวันนี้เขาก็เล่น เล่นแต่เช้าเลยครับผมลากเนี่ยลากแต่เช้าเลย นี่ก็ลากแต่เช้าเลย ก็นั่งรอนะครับผม เมื่อวานก็หวังว่าพี่ๆจะได้จังหวะ Impulse โซนนี้นะครับ ส่วนเมื่อวาน มีพี่แอมแปร์เขาเข้าจังหวะนี้ไว้นะครับ น่าถือมาประมาณนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่นะ ก็สำหรับทองตอนนี้ผมรอจากกรอบนะครับ ผมว่าเล่นขึ้นน่าจะง่ายกว่านะ เพราะว่า time frame ใหญ่ก็ไปทิศทางขึ้นนะครับ ต่อมาเรามาดู GJ นะครับผม GJ เมื่อวานบอกเลยว่า รอจนเปื่อยอ่ะ <laughs> ดูดิ ไม่ไปไหนเลย ยึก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 อยู่แถวนั้น มีข่าวหรือเปล่า แรงเปล่าไม่รู้นะครับ ข่าวเงินปอนด์วันนี้ โอ้พรุ่งนี้มี CPI เงินปอนด์ ดูแผนสวิงกันนะครับ ก็ GJ นะครับผม อันนี้ผมตีแนว ต้าน time frame day ไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับนะครับผม ผมมองว่าโซนนี้อาจจะต้องเล่นลงนะครับ เพราะว่าติดแนวต้านนะครับ แล้วก็ time frame 4 ชั่วโมงจบ bearish มาสร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ ถ้าเราลากขึ้นมาอาจต้องหาจังหวะซื้อลงนะครับ ตอนนี้ก็รอ 4 ชั่วโมงแท่งนี้จบแท่งนะครับ ถ้า 4 ชั่วโมงแท่งนี้จบ bullish นะครับ ก็จะสร้างแนวรับโซนนี้นะครับ ก็อาจจะต้องรอให้เขาแบบทำ overlap โซนเนี้ย หลอกว่าจะขึ้นนะครับ เราก็ให้หาจังหวะ fake out เพื่อเล่นลง นี่ก็เป็นแผน GJ ผมนะครับ หรือ ไม่ก็รอเขา ลงมานะครับ <coughs> ตีแนวรับไว้ก่อน ปึ๊บ เนี่ยลงมา ชน trend line โซนนี้หรือว่าโซนนี้นะครับ ค่อยหาจังหวะเล่นกลับขึ้นไป แต่เขามา เล่นบริเวณข้างบนเนี้ยก็หาจังหวะเล่นลงนะครับ ก็แผน GJ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับผมครับ